สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับคลิปนี้แอดก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเจลีกที่เป็นเรื่องของชนาธิปและก็เรื่องของสุภโชคสารชาตินะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับสุภโชคนะครับและก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งของชนาธิปทางสื่อญี่ปุ่นเองก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงชนาธิปกับฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ที่ต้องบอกเลยว่าไม่เป็นที่น่าพอใจของแฟนบอลคาวาซากิฟรอนตาเล่และก็สำหรับเจ้าตัวด้วยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้มีกิจกรรมดีๆพร้อมเปิดให้เชียร์บอลแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือว่าฟุตบอลโลกและก็ยังมีกิจกรรมแจก ไอโฟน สิบสี่ ฟรีอีกด้วยหากสนใจร่วมกิจกรรมก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับที่ ไลน์ แอด World Cup สองพันยี่สิบสอง โดยหลังจากเจลีกปีนี้ครับจบเป็นที่เรียบร้อยเป็นมารินอสที่คว้าแชมป์ได้สำเร็จโดยนัดสุดท้ายมารินอสก็เอาชนะวิสเซลโคเบไปสามประตูต่อหนึ่ง ส่วนฝั่งของฟอนตาเล่เองก็ถือว่าทำได้อย่างเต็มที่และก็ทำได้ตามเป้าหมายครับสำหรับนัดสุดท้ายที่สามารถเอาชนะทางฝั่งของ เอฟ ซี โตเกียวไปได้สามประตูต่อสองก็หืดจัดพอสมควรเลยกว่าจะชนะได้ซึ่งการที่ฟอนตาเล่เอาชนะได้นั้นก็ไม่เป็นผลทำให้คว้าแชมป์ครับแต้มตามหลังมารินอสอยู่สองแต้มส่งผลให้มารินอสเนี่ยคว้าแชมป์ไปครองในปี สองพันยี่สิบสอง ชนาธิปของเราเองก็ทำได้เพียงคว้ารองแชมป์ไปครองในปีนี้นะครับโดยหลังจากฤดูกาลนี้สิ้นสุดเนี่ยสื่อของญี่ปุ่นอย่างสปอร์ติว่าครับก็ได้ออกมาพูดถึงฟอร์มชนาธิปสงกระสินกับการที่เจ้าตัวย้ายมาเล่นให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในปีแรกโดยสื่อญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าชนาธิปลงเล่นไป เก้าร้อยห้าสิบหก นาทีจาก สิบหก เกมที่หลังจากย้ายเข้าร่วมคาวาซากิฟรอนตาเล่ในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นความหวังที่จะบรรลุความสำเร็จในการคว้าแชมป์สามครั้งติดต่อกันมิดฟิลด์ทีมชาติไทยที่เล่นให้กับซัปโปโร ห้า ฤดูกาลจนถึงฤดูกาลที่แล้วทำหน้าที่เป็นตัวรุกหลักรวมถึงเคยรับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดนักเตะที่ดีสุดของเจลีกในปี สองพันสิบแปด และเขาถูกคาดหวังจากคาวาซากิฟรอนตาเล่เพื่อเติมช่องว่างของเรียวตะฮาตาเตะหลังย้ายไปเล่นให้กับเซลติกหรือว่าคนอื่นอย่างมิโตมะแต่ว่าฟอร์มของเขาก็ไม่เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากแม้ว่าเขาจะถูกปรับให้ไปเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายและอยู่ในพื้นที่ตรงกลาง แต่เขาก็ยังไม่สามารถหาตำแหน่งที่เหมาะสมได้ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันคือเขาไม่สามารถแสดงความคล่องตัวได้อย่างเต็มที่และนี่เป็นความประทับใจที่สิ้นเปลือง รวมทั้งความไม่ตรงกันระหว่างฟุตบอลของคาวาซากิที่ตั้งเป้าไว้กับลักษณะของชนาธิป นี่ก็เป็นสื่อของญี่ปุ่นนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงชนาธิปหลังจากที่จบฤดูกาลและฟอร์มของชาเองก็ไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ แฟนบอลฟอนตาเล่หรือว่าทางฝั่งของสื่อญี่ปุ่นซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยิงให้กับฟอนตาเล่ไปแล้วสองประตูนะครับสำหรับชนาธิปซึ่งเป็นรายการ เอ เอฟ ซี Champions League เมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับชนาธิปเองก็ทำไปสองประตูแต่ว่าในเจลีกเนี่ย ยังทำประตูไม่ได้นะครับสำหรับชนาธิปสงกระสินในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกของเจ้าตัวที่ได้มาร่วมเล่นกับฟอนตาเล่ซึ่งก็ยังมีทั้งตำแหน่งการเล่นและก็ความเข้าใจในแท็กติกชนาธิปเองก็ต้องปรับกันเยอะพอสมควรเลยครับขนาดปรับเป็นปีนะก็ยังไม่สามารถดึงฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้ ซึ่งถือว่ายากพอสมควรครับสำหรับการเล่นกับฟอนตาเล่มีทั้งเรื่องของคู่แข่งที่ต้องแย่งชิงตำแหน่งตลอดเวลา แล้วก็เรื่องของแท็กติกอีกที่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็เค้นฟอร์มเก่งของเจ้าตัวออกมา ซึ่งฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ยากสำหรับชนาเลยครับโดยหลังจากจบฤดูกาลเนี่ยชนาก็โพสต์ขอบคุณแฟนบอลฟอนตาเล่ครับและก็ลั่นครับว่าซีซั่นหน้าเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งอย่างแน่นอนชนาเองก็บอกว่าขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่คอย support พวกเราเสมอมาขอบคุณเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชมากๆตลอดระยะเวลาหนึ่งปีแน่นอนว่าเรามีความสุขและทุกข์แต่พวกเราก็สู้จนถึงที่สุดแล้วเราจะกลับมาในฤดูกาลหน้าที่แข็งแกร่งกว่าเดิมแหมโพสต์แบบนี้ก็ตกใจนะครับถ้าอ่านไม่จบเนี่ยตกใจแน่นอนแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังบอกว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย จะกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม เอาล่ะมาทางฝั่งของโค้ชโทรุโอนิกิกันบ้างครับหลังจากที่ พาฟอนตาเล่เนี่ยคว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกันไม่สำเร็จโดยฟอนตาเล่เนี่ยก็ยังให้โอกาสโอนิกิคุมทัพต่อไปในปีหน้านะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจครับว่าเกมลีกเนี่ยคือผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี มีหลายสิ่งที่เราพลาดไป มันมีรายละเอียดการชนะการแพ้แต่ละครั้งมีแต้มที่เราน่าจะทำได้รวมไปถึงการเสียประตูมากขึ้น ไม่ใช่แค่เกมสุดท้ายเกมเดียว แต่ทีมเราต้องไล่ตามมารินอสตลอดทั้งปีนอกจากนี้โอนิกิยังพูดถึงการเสริมทัพในฤดูกาลนี้อีกด้วยครับโดยเขาเองก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากทีมเสียผู้เล่นหลักไปหลายคนที่ไปเล่นในยุโรปไม่ว่าจะเป็นคารุมิโตมะทานากะและก็เรโอฮาตาเตะในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าปีที่แล้วเนี่ย ฟอนตาเล่เสียผู้เล่นตัวหลักๆไปเยอะนะครับและโอนิกิก็ยังบอกว่าการเสียผู้เล่นตัวหลักในปีที่แล้วเนี่ยทำให้ฟอร์มการเล่นของทีมเริ่มแกร่งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจึงเลือกคว้าตัวชนาธิปสงกระสินจากซัปโปโรผมตระหนักดีถึงวิธีการพัฒนาผู้เล่นอายุน้อยให้มีความแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยที่สามารถมากระตุ้นฟอร์มการเล่นของทีมที่ซบเซาได้ชัดเจนว่าการแทนที่ผู้เล่นอย่างมิโตมะทานากะและก็ฮาตาเตะไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อมองดูความสำเร็จที่ตามมาผมมีความหวังสูงกับคาวาซากิฟอนตาเล่ในฤดูกาลหน้าและเมื่อนักเตะของเราถูกทดสอบหลังจากที่พยายามคว้าแชมป์เจลีกที่แม้ว่าจะจบลงด้วยความล้มเหลวนี่ก็เป็นคำพูดของโทรุโอนิกินะครับหลังจากที่ ไม่สามารถพาฟอนตาเล่นั้นคว้าแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันได้โอนิกิเองก็เปิดใจหมดเปลือกเหมือนกันเขาเองก็ยอมรับนะครับว่าการขาดผู้เล่นตัวหลักๆในปีที่แล้วอย่างมิโตมะทานากะหรือว่าฮาตาเตะ ทำให้ทีมแกว่งไปมากเลยแต่ก็ถือว่ายังมีข่าวดีสำหรับชนาธิปครับว่า ผู้เล่นต่างชาติทั้งหกคนนั้นที่ลงทะเบียนในฤดูกาลนี้จะยังอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าทั้งเรนโดดามิเยาหรือว่ามาซินโยก็จะยังอยู่กับทีมรวมถึงชนาธิปสงกระสินนะครับถือว่าชนาเองก็ยังได้โอกาสปรับตัวกันต่อไปครับโดยบอร์ดบริหารของฟอนตาเล่เองเคยออกมาเผยนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยต้องการให้ชนาธิปปรับตัวเพียงเท่านั้นแต่ฤดูกาลหน้าชนาเองก็ต้องเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาให้ได้นะครับไม่งั้นอาจจะไปต่อกับฟอนตาเล่ยากเพราะเห็นไม่บ่อยครับที่ฟอนตาเล่จะให้โอกาสผู้เล่นคนอื่นถ้าฤดูกาลหน้ายังเค้นฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นงานยากสำหรับชนาธิปนะครับแต่ก็ยังดีที่ยังได้อยู่ต่อ เช่นเดียวกับสุภโชคสารชาติครับที่โอกาสจะได้อยู่กับซัปโปโรในฤดูกาลหน้ามีสูงเพราะว่าซัปโปโรเองได้ออกมาเปิดเผยครับว่าผู้เล่นที่ต้องย้ายออกจากทีมไปและไม่ได้ไปต่อกับทีมซึ่งก็มีการเปิดเผยรายชื่อนักเตะต่างชาติที่จะไม่ไปต่อกับทีมถึงสามคนโดยคนแรกเนี่ยก็เป็นฝั่งของกราเบียลซาเวียครับ กองกลางตัวรุกที่กำลังฟอร์มดีเลยแต่ว่าซัปโปโรเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาครับเจ้าตัวลงเล่นไปในปีนี้ สามสิบสี่ เกมทำไป ห้า ประตู สอง แอสซิสต์ส่วนอีกคนก็เป็นดักลาสโอลิเวล่าครับกองกลางตัวรุกเช่นกันลงไป ยี่สิบสี่ เกมครับทำไป หนึ่ง ประตูและอีกคนก็เป็นมิลานทูชิตที่ผลงานไม่ค่อยดีครับลงไป สิบเก้า เกมทำไป หนึ่ง ประตูและก็ สอง แอสซิสต์ส่วนในรายของสุภโชคเองก็ต้องรอติดตามครับว่าจะเป็นการขยายสัญญาต่อไปอีก หก เดือนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาถาวรเพราะไม่มีชื่อของเจ้าตัวหลังจากที่ซัปโปโรประกาศออกมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับสุภโชคอีกเหมือนกันที่เจ้าตัวน่าจะได้ไปต่อกับซัปโปโรโค้ชมิชาเองก็น่าจะเห็นพอสมควรเลยครับว่าสุภโชคเขาเล่นได้และก็น่าจะเป็นกำลังหลักสำคัญของซัปโปโรอีกอย่างกาเบรียลซาเวียก็ไปแล้วโอกาสของสุภโชคก็ขยับขึ้นมาอีกซึ่งต้องลุ้นเลยครับว่าฤดูกาลหน้าจะได้เล่นตัวหลักหรือเปล่าแอดคิดว่าถ้าปรับตัวดีๆสุภโชคไม่เป็นรองใครแน่นอนครับในซัปโปโรซึ่งยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปนี้มีกิจกรรมดีๆพร้อมเปิดให้เชียร์บอลแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือว่าฟุตบอลโลกและก็ยังมีกิจกรรมแจก ไอโฟน สิบสี่ ฟรีอีกด้วยหากสนใจร่วมกิจกรรมก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับที่ ไลน์ แอด World Cup สองศูนย์สองสอง